น้องนี่ครับอาจารย์เรนนี่
ค่ะพี่บ๊วย
น้องแพรวาเองเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขามีดูดวงประจำปีนะ
ค่ะ
กับคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆนะ
ใช่ใช่
ดูทำไมครับ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันคุณแม่แบบชอบพาไปดูว่าโอเคปีนี้แบบปีเนี้ยต้องระวังอะไรต้องนู่นต้องนี่ไหม
อืม
คือจะบอกว่าหนูเชื่อตามคุณแม่ก็ได้มันเคยมีปีหนึ่งที่เหมือนคุณแม่ไปดูแล้วเหมือนว่าดวงหนูอะเหมือนข่มดวงคุณพ่ออะไรเงี้ย เลยคุณพ่อเลยต้องเหมือนแบบไปทำตามที่เขาบอกเหมือนชินแสว่าให้ยกหนูเป็นลูกของคนอื่นหรือว่าหนูต้องไม่เรียกเขาว่าป๊าป๊าต้องเรียกว่าแบบน้า ต้องเรียกแบบเรียกเป็นชื่ออื่นเลยห้ามเรียกว่าพ่ออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อให้เรียกพ่อว่าน้า
ใช่ แต่หนูก็ไม่ได้เรียกเขาว่าน้าหนูก็เรียกชื่อจริงเรียกเหมือนแบบ คุณสุพัฒน์ครับเหมือนติดต่องานอะไรเงี้ยเพราะหนูไม่รู้ว่าเรียกน้าแล้วมันค่อนข้างประหลาดมาเรียกพ่อตัวเองว่าน้าอะไรเงี้ย
เออก็คือเป็นคุณสุภัทรแทนคือแพรวาเนี่ยเป็นคนที่ชอบดำน้ำพอเป็นวัย
อืม
ค่ะ
รุ่นก็มีหมอดูทักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่มีปีหนึ่งเขาทักหนูว่า ปีเนี้ยแบบ ใต้น้ำทะเลอะไรเงี้ยไม่ค่อยเป็นใจกับเรานะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงหนูแล้วหนูกำลังจะมีทริปไปดำน้ำหนูก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเราแบบจองไปแล้วอ่ะเราก็อยากไปก็ถามว่าไปไม่ได้จริงๆเหรอคะเขาบอกว่าคือไปอ่ะไปได้เราอ่ะโอเคแต่ว่า
ค่ะ
คนที่ไปกับเราอ่ะจะเสียชีวิต
จะมีปัญหา
หนูก็เลยแบบอ้าวจะเสียชีวิตเลยเหรอแล้วเขาบอกเป็นผู้ชาย แต่หนูไม่ได้เล่าอะไรเลยว่าเราจะไปกับใครอะไรเงี้ย
อืม
ดูเสร็จหนูก็เลยต้องรีบไลน์หาเพื่อนว่า cancel ก่อนเนาะเราไม่อยากให้มีใครเสียเนาะ
อืมก็สรุปก็ไม่ได้ไป
อืม ใช่ค่ะ